เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีภาพจากเว็บไซต์ Heli Online นะครับเป็นภาพที่ถ่ายที่สนามบินของ Airbus ในเยอรมนีนะครับผมก็เป็นภาพเฮลิคอปเตอร์ H135 ของกองทัพอากาศนะครับ ซึ่งกองทัพอากาศเนี่ยลงนามจัดหาจำนวน 6 ลำ และเพิ่งประกาศสัญญาไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาในงาน Singapore Airshow ทั้ง 6 ลำเนี่ยราคา 1,300 ล้านบาทนะครับก็จะประจำการที่ฝูงบิน 202 ซึ่งจะจัดตั้งขึ้นใหม่ ฝูงบินนี้จะเป็นฝูงบินสำหรับฝึกนักบินเฮลิคอปเตอร์โดยเฉพาะนะครับผม การจัดหานี้จริงๆแล้วก็จะมาทดแทนJet Ranger นะครับแต่ว่ากองทัพอากาศเนี่ยปลดประจำการ Jet Ranger ไปนานมากหลายปีแล้วแล้วก็ไม่ได้มีเครื่องบินทดแทนที่ผ่านมาก็ใช้การฝึกกับ UH-1 Huey มาตลอดจนเมื่อเฮลิคอปเตอร์แบบใหม่เข้ามาประจำการแล้วคือ H225M ซึ่งมีเทคโนโลยีและความทันสมัยมากขึ้นก็และ Huey ก็ถูกปลดประจำการไปดังนั้น การจัดหาเฮลิคอปเตอร์ฝึกแบบใหม่เนี่ยก็จึงมีความจำเป็นซึ่งช่วงหลังเนี่ย Airbus Helicopter เนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จในตลาดประเทศไทยนะครับก็อย่างกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศหรือแม้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย หรือกระทรวงทรัพยากรก็ตามมี เฮลิคอปเตอร์ของ Airbus ประจำการอยู่เป็นจำนวนมาก อย่างของกองทัพอากาศเองก็มี H225M แล้วก็ H135 ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบใหม่ตัว H135 ของกองทัพอากาศเนี่ยจะติดตั้งกล้องที่มองเห็นรอบตัวได้ 360 องศานะครับแล้วก็แผนที่เคลื่อนไหวแบบ Euronav 7 ซึ่งตรงนี้จะเป็นแผนที่ทางยุทธวิธีของเฮลิคอปเตอร์ที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจนอกจากนั้นในสัญญาสั่งซื้อแล้วเนี่ยยังมีการสั่งซื้อ hcare smart ซึ่งตรงนี้เป็นโปรแกรมการซ่อมบำรุงของ Airbus Helicopter ซึ่งเป็นการซ่อมบำรุงแบบเหมาจ่าย เฮลิคอปเตอร์อยู่ในขั้นตอนการประกอบขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็ ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะมีการทำสีเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังมีบางลำก็เริ่มติดตั้ง blade ของเฮลิคอปเตอร์แล้ว แต่การส่งมอบให้กับกองทัพอากาศไทยจริงๆเนี่ยจะเริ่มในปีหน้า ไม่แน่ใจว่าจะมีการเลื่อนหรือปรับระยะเวลาการส่งมอบหรือไม่เพราะว่า น่าจะมีผลจากโควิด อาจจะมีผลกระทบต่อการฝึกนักบินแล้วก็ช่าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนอกจากภารกิจการฝึกเนี่ยก็ยังใช้ในภารกิจใช้งานทั่วไปได้เช่นกัน ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยจะทำให้การจัดหาครั้งนี้เนี่ยทำให้ Airbus Helicopter มีส่วนแบ่งของเฮลิคอปเตอร์เพื่อการใช้งานทางทหารแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เพื่อการใช้งานทางพลเรือนเนี่ยในประเทศไทย 42% เลยทีเดียว นอกจาก H135 แล้วก็ H225M ในกองทัพอากาศไทยแล้วเนี่ย และในส่วนของกองทัพเรือไทยก็มี H145M ประจำการ กองทัพบกก็มี 2 รุ่นเลยนะครับ ก็คือ H125M แล้วก็ H145 เช่นกัน แล้วก็ถ้าจะนับ UH-72 เนี่ยซึ่งมีพื้นฐานมาจากเฮลิคอปเตอร์ของ Airbus ก็สามารถรวมเข้าไปได้อีกแบบด้วย สำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มี AS365 ประจำการ แล้วก็ยังมี H155 แล้ว H175 อีก โดย Airbus มีศูนย์ซ่อมอยู่ที่ในเมืองไทยนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็อยู่แถวลาดกระบัง แล้วก็ลงนามสัญญากับ TRI ในสัญญาการซ่อมบำรุงเฮลิคอปเตอร์ของ Airbus ในประเทศไทยด้วย ใครอยากเห็น H135 ของกองทัพอากาศไทยตัวเป็นๆนะครับ ก็อาจจะต้องรอ วันเด็กปี 65 เพราะว่าปี 64 จะทำการส่งมอบ เราก็รอดูกันได้นะครับผม